เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากธกส.นะครับหรือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรวันนี้เนี่ยธกส.เขาได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกหนี้นะครับโดยโครงการพักเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา6เดือนนะครับทั้งลูกหนี้ที่เป็น SME และเกษตรกรโดยพักให้โดยอัตโนมัติเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับนายอภิรมย์สุขประเสริฐผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้เปิดเผยนะครับว่าจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 7 เมษายน 2563 เห็นชอบให้ตราพระราชกำหนดการให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาและมีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน 63 ที่ผ่านมาโดยให้ธนาคารแห่งประเทศไทยดำเนินมาตรการเลื่อนกำหนดการชำระหนี้และการสนับสนุนสินเชื่อใหม่เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อมจากโควิด -19 และปัญหาอื่นๆให้มีเงินทุนหมุนเวียนเสริมสภาพคล่องในการดำเนินธุรกิจช่วยรักษาระดับการจ้างงานและเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับทั้งนี้เนี่ยธกส.พร้อมให้ความช่วยเหลือผ่านมาตรการประกอบด้วยมาตรการพักชำระหนี้ธุรกิจ SME โดยพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ย 6 เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน 63 นะครับแบบอัตโนมัติทุกรายให้กับลูกค้า SME เกษตรกรของธกส.ได้แก่เกษตรกรบุคคลผู้ประกอบการนิติบุคคลกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนกองทุนหมู่บ้านหรือชุมชนและสหกรณ์ภาคการเกษตรที่ประกอบธุรกิจในกระบวนการรวบรวมการแปรรูปการตลาดและบริการที่ประกอบธุรกิจในประเทศไทยมีสถานะหนี้ไม่เป็น NPL ณ วันที่ 31 ธันวาคม 62 และมีวงเงินกู้รวมไม่เกิน 100 ล้านบาทซึ่งผู้ค้ำประกันไม่ต้องลงนามสัญญาอีกทั้งลูกหนี้ที่ได้รับสิทธิ์จะไม่ถูกรายงานเครดิตบูโรเป็น NPL ทั้งนี้หากลูกหนี้ประสงค์จะชำระค่างวดในช่วงของการพักชำระหนี้ไม่ถือว่าลูกหนี้สละสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการโดยธกส.
ยังคืนดอกเบี้ยให้ 10% ของเงินที่ส่งชำระนะครับเป็นเงิน cashback นะครับโดยลูกค้านะครับสามารถติดต่อสอบถามเกี่ยวกับมาตรการในเรื่องของการช่วยเหลือดังกล่าวนะครับที่ธกส.ใกล้บ้านได้เลยนะครับหรือศูนย์ธุรกิจธกส.ประจำจังหวัดใกล้บ้านก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับธกส.ได้ออกมาตรการพักเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นเวลา 6 เดือนตั้งแต่เดือนเมษายนถึงกันยายน 63 นะครับครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารกับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ